สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Bi-weekly ของชาวธาตุลมนะคะ กุมภ์ ตุลย์เมถุนประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็คือครึ่งเดือนหลังนั่นแหละเนาะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ คือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่านะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะ เนื้อหาจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลย ก็ได้สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ คลิปนี้หมออิงศาสตร์ตะวันตกรายละเอียดอยู่ในช่อง description เลื่อนลงไปดูกันได้นะคะ <coughs> ลัคนาสามารถดูได้เนาะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาหลังไมค์กันได้นะคะ เดี๋ยวหมอจะไปเริ่มที่คนโสดก่อนนะ คนโสดกุมภ์ตุลย์เมถุนนะคะ หมอขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกลางเดือนเนี่ยเป็นอย่างไรเอ่ยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกลางธันวานะคะไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วยเลย ดูเหมือนว่าชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนเนี่ยมีใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจใครกันสักเท่าไหร่ คุณไปชอบเขาเขาก็ไม่ชอบคุณ หรือคนที่มาชอบคุณ คุณก็ดันไม่ชอบเขา แต่ไพ่มันขึ้นเป็นสี่เหรียญนะ อารมณ์แบบคุณคุยได้อะแต่คุณไม่ชอบใจอะอารมณ์แบบเออ ก็ไม่ได้ถูกใจอะค่ะ แต่หนูก็คุยกับเขาได้ หนูคุยก็ได้กับทุกคน หนูเป็นมิตร <laughs> อะไรแบบเนี้ย เป็นอารมณ์แบบกัลยาณมิตร มิตรไมตรีจิต ใครเข้ามาก็คุยไปหมด แต่ถ้าเขาขอใจคุณก็ไม่ให้ใครสักคนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไพ่ขึ้นเป็น The Temperance หมอว่าคุณไม่เหงา แต่คุณ เออ ดูเหมือนว่าแบบคุณไม่เหงาอะมีคนเข้ามาแน่ๆแหละ แต่มันค่อนข้างที่จะเหงาใจตรงที่แบบไม่มีใครมา ปิดรูโหว่ช่องว่างช่องว่างในใจคุณได้เลยแบบ เฮ้ย คนนู้นก็ไม่ตอบโจทย์ คนนี้ก็ไม่ตอบโจทย์ เหมือนมันแค่แบบว่าคุยให้ผ่านไปวันๆ แต่ไม่มีความรู้สึกว่าแบบอยากจะพัฒนาอะไรกับใครเลยอะนะคะ เออ หมอขอดูหน่อยสิ คนโสดนะคะ ไพ่ขึ้นเป็นเก้าเหรียญเนี่ย คือคุณอะค่อนข้างที่จะฮอตมากเลยนะ ในต้นในช่วงธันวาเนี่ย แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบอ่ะหนึ่งเรื่องเยอะนะคะสองอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆก็ได้ที่อยู่ยังอยู่ในใจแบบยังแงะออกมาไม่ได้แบบเปิดประตูปิดฝาโลงไปแล้ว แต่ก็แบบยังนึกถึงอยู่อะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้คุณแบบยากมากๆที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาใหม่อะนะคะ อืมทีนี้หมอขอดูหน่อย เอ่อแนวโน้มเออไม่ใช่ จะมีคน ใหม่ๆเข้ามาให้คนที่ถูก เข้ามาให้คุณได้ถูกใจบ้างไหมคะ ในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยนะคะ ช่วงครึ่งหลังธันวาจะมีคนเข้ามาให้ธาตุลมถูกใจบ้างไหมให้ขึ้นเป็นแปดไม้ โอ้โห ดูเหมือนว่า มันน่าจะมีการได้คุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากลงใจกับเขาอะแต่ดูนิดนึงนะคะไพ่ขึ้นเป็น The Hermit Reverse ดูเหมือนว่าคนคนนี้ถ้าไม่ได้หมายความว่าเขามีแฟนหรือมีคนของเขาอยู่แล้ว มันอาจจะหมายถึงแบบคนที่ยังตัดกันไม่ขาดยังคาราคาซัง และยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดูเหมือนว่ายังตัดไม่ขาดจริงๆแหละ หรือไม่ก็แบบถ้าหนักๆเลยอะคือเขายังมีเรื่องของแบบแอบคบกับใครอยู่สักคนนึงแล้วก็อยากจะคุยกับคุณด้วยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคนแบบนี้มีเกณฑ์ว่าจะเข้ามาแล้วด้านได้ใจคุณด้วยนะคะ ถูกตกถูกใจตรงสเปค รู้สึกว่าต้องการแต่พอคุณไพ่มันก็เป็น judgment อะหมอคิดว่าคุณน่าจะรู้ได้ด้วยตัวเองอะว่าคนคนนี้เขามีอะหยังอยู่อะนะคะ เออ มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอจากโซชงโซเชียลอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาแบบมีอะไรบางอย่างที่ดูแตกต่างจาก everything jingle bell ของคุณมากเลย มาเลยทำให้คุณรู้สึกว่า ว้าว น่าสนใจจัง แต่นั่นแหละคุณเองก็น่าจะรับรู้ได้เซนส์ของตัวเองอะนะคะ ว่าเขาน่าจะมีคนของเขาแล้ว หรือเขาน่าจะคุยเยอะน่าอะไรแบบเนี้ยนะ ทีนี้ขอดูหน่อยนะคะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงสิ้นธันวาเนี่ยน่าจะเป็นยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณไปจนถึงสิ้นธันวาไพ่ขึ้นเป็น The Sun เลยนะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยจะมีไฟในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น เออ จะพูดว่ายังไงดีอะด้วยความที่คุณน่าจะระวังหรือระแวงคนคนนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเปิดใจหรืออะไรขนาดนั้นอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้ คุณน่ะจะ enjoy กับเขาแต่คุณก็ยังคงระวังตัวอยู่ไพ่ยังขึ้นเป็น The Empress Reverse อยู่ดูเหมือนอ่ะมันก็ดูแฟร์ๆเขาก็อาจจะยังมีคนของเขาส่วนคุณก็ยังลืมคนของคุณไม่ได้ไพ่ยังขึ้นเป็น The Death Reverse อยู่เลยบางคนบางคนนะคะ บางคนยังมีการแอบติดต่อกับคนเก่าๆอยู่เลยซะด้วยซ้ำคุณอาจจะติดต่อหรือเขาจะติดต่อมาเองโดยที่คุณไม่รู้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือแค่บางคนนะ เพราะไพ่มันยังขึ้นเป็น The Death Reverse บางคนก็ยังมีเรื่องของแฟนเก่าเข้ามาให้ปวดกระบาลจริงๆ ทีนี้ถามว่า outcome ของคุณในช่วงสิ้นธันวาเลยเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไร outcome ของคุณในช่วงสิ้นธันวาไพ่ขึ้นเป็น Justice กับอ่า King ไม้ขึ้นมาแล้ว ดูเหมือนว่าในช่วงสิ้นธันวาคุณมีเกณฑ์ว่าจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งอะนะคะ ให้มันเป็นแค่คนเดียวที่อาจจะได้ใจคุณหรืออาจจะได้ครองใจคุณอ่านั่นแหละบางคนเลือกคนเก่าบางคนเลือกคนใหม่ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะคะ ว่าคุณจะเลือกใครหรือไม่เลือกใคร เพราะฉะนั้นก็คิดดีๆแล้วกันนะคะ อย่าลืมว่าถ้าคุณถ้าบางบางคนต้องการจะเลือกคนเก่าก็อย่าลืมว่าเขาทำให้เราเจ็บแค่ไหน ถ้าบางคนจะเลือกคนใหม่ก็อย่าลืมก็ไปดูดูให้ดีๆด้วยว่าเขามีคนของเขาแล้วหรือเปล่าเพราะไพ่มันก็ขึ้นจริงๆอะว่ามันอาจจะมีเรื่องเออเรื่องที่แบบว่าในกอไผ่อะไรแบบเนี้ยนะคะไพ่ขึ้นเป็นชายคุณหรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่ากันก็ได้ หรือเขาอาจจะแบบมีเป็นพ่อม่ายลูกติดอะไรแบบนี้แม่ม่ายลูกติดแบบนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้ True Love กับ Soulmate ขึ้นมาเพื่อบอกว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาหรือคนที่อยู่ก่อนแล้วก็ได้มีเกณฑ์ว่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ True Love ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันการที่คุณจะได้รู้จักกับคนคนนี้มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบคุณจะแบบ มันคือความรักจริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่มากไปกว่าความรักเลย คุณรักเขาแต่เขาจะรักคุณหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ The Cloud ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันเป็นแบบมันจะดูอึมครึมหน่อยนะ คุณจะไม่ค่อยรู้ คุณจะไม่รู้เลยว่า เออ ความชัดเจนอยู่ตรงไหน เขาต้องการอะไร แล้วฉันต้องทำยังไงอะไรแบบนี้ คุณจะเป็นช่วงที่แบบคุณสับสนมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงก็ ถามเพื่อน อย่างน้อยให้มีเพื่อนในความสัมพันธ์ด้วยจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ได้แก่พิจิก ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ราศีเมษนะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ มาค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหมอขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณใน ช่วงกลางเดือนเนี่ยเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โห สิบถ้วย reverse กันเลยทีเดียว The สิบถ้วยกับ Wheel of Fortune แล้วก็แปดไม้เนี่ยนะคะ ขึ้นมาชัดมาก ดูเหมือนว่าคุณกับคนคุยคุณมันก็โอเคแหละ แบบอาจจะแบบมีเรื่องให้ตีกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง ยุบยิบยุบยิบกันอยู่ตลอดเวลา แบบจุกจิกจู้จี้กันอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แต่แบบว่าคุณกับเขาก็ยังโอเคแหละ ก็ยังดูรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีคุยดีกันอยู่ เออ เขาไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ คุณก็ไม่ซีเรียสอะไร ไพ่ยังขึ้นเป็นสองเหรียญอยู่ เออ คุณเองก็พยายามจะปันสรรปันส่วน หรือเขาเองก็พยายามที่จะ เออ balance ชีวิตคุณชีวิตเขาชีวิตครอบครัวเขาไปไปมาๆอยู่ตลอดเวลา ไพ่มันขึ้นเป็นสี่ไม้ เขาพยายามที่จะจัดสรรปันส่วนในชีวิตหนักมากเลยนะคะ ไพ่ขึ้นเป็น The Temperance เขาเองก็พยายามที่จะสม่ำเสมอกับคุณ คุณเองก็พยายามสม่ำเสมอกับเขาในระดับหนึ่งเลย ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ คนคุยของคุณเขามีเกณฑ์จะ take action อย่างไรกับคุณบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น Queen of Swords Reverse หมอพูดเลยว่าเต็มแจ็คพอตแตกได้เลยนะคะ ดูเหมือนว่าคนคุยของคุณเนี่ยเขามีเกณฑ์จะทำตามคำพูดในสิ่งที่เขาเคยพูดไปแล้ว เช่น บางคนนัดเจอกันเอ่ย บางคนเออนัดไปกินข้าวกันเอ่ย แบบโอ้โหไม่ได้เจอกันมาชาติกว่าแล้ว เรามาเจอกันหน่อยไหมอะไรแบบเนี้ย หรือบางคนเพิ่งเลิกคุยกันแล้วแบบว่าเอออยากนัดเจอกันเนี่ยหมอคิดว่าเขาจะทำตามที่คุณพูด แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังเพราะมันมีเกณฑ์ว่าจะมีเรื่องของคนเก่าๆของคุณหรือของเขาก็ได้ที่จะมีการวนๆเวียนๆกลับมาไพ่ขึ้นเป็น The High Priestess พูดเลยว่าถ้ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น คู่ของคุณหรืออ่าถ้ามันเป็นกรณีที่คนเก่าของคุณมีการวนกลับมาเนี่ยคุณก็คงไม่ได้บอกเขาหรอกและเขาก็ไม่มีทางรู้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าของเขาคุณเองก็ไม่มีทางรู้เหมือนกันอะไรแบบนี้เนาะทีนี้นะคะเราขอดูหน่อย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงสิ้นทันเออไม่ใช่ ก่อนอื่นขอดูก่อนว่าคนเก่าของเขาคนเก่าเนี่ยมีการวนๆเวียนๆกลับมาเนี่ยทำไมเอ่ย ไพ่ขึ้นเป็นหกไม้ดูเหมือนว่ามันมีเรื่องของความคิดถึงกันเกิดขึ้นแหละคิดถึงแต่ในแง่ดีๆคิดถึงความทรงจำดีๆเลยอยากจะมีการกลับมาแต่ว่าไพ่มันขึ้นเป็น The Chariot มันมีทั้งแน่นอนอะเหรียญมันมีสองด้านเนอะมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีคนคุยของคุณเองก็ยังดูสองจิตสองใจยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงแต่นั่นแหละไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามคุณไม่มีทางรู้เลยในกรณีที่คนเป็นคนคุยเป็นคนคุยของคุณเองที่มีคนเก่ามีการวนเวียนกลับมาอะไรแบบเนี้ยไพ่คือเป็นแบบสองจิตสองใจแต่ถามว่ามันจะมีอะไรที่แบบทำให้คุณได้รับรู้ไหมก็ไม่นะคะงั้นหมอขอดูหน่อยแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นจนถึงสิ้นธันวาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเอ่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงสิ้นธันวาดูเหมือนว่าความสัมพันธ์มันก็ยังไปกันแบบนี้แหละไปกันแบบว่าเออมีเวลาก็คุยไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรคุณเองก็พยายามเข้าใจเขาเขาเองก็พยายามเข้าใจคุณแต่สองถ้วยมัน reverse มันขึ้นมาเนี่ยนะคะกับ The Sun แล้วก็เออดูเหมือนว่าคุณกับเขาจะแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือแบบพยายามที่จะแบบปล่อยผ่านเออหมอคิดว่าในช่วงท้ายธันวาเนี่ยคุณกับเขาอาจจะแบบไม่ค่อยได้สนใจกันจริงๆเพราะไพ่มันขึ้นเป็นสองถ้วย reverse อาจจะแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจกันเลยซะด้วยซ้ำอะนะคะ เอาคำของคุณและเขาในช่วงสิ้นธันวาไพ่ขึ้นเป็นห้าดาบ reverse กับโอเค ดูเหมือนว่าต่อให้คุณกับเขาไม่ค่อยได้คุยกันหรือต่อให้ไม่มีค่อยมีเวลาให้กันมันก็แบบพยายามที่จะไม่ใส่ใจนะพยายามที่จะปล่อยผ่านนะพยายามที่จะแบบไม่ซีเรียสนะแบบนั้นมากกว่านะคะทีนี้ oracle ของคุณขึ้นเป็น Blossoming ดูเหมือนว่าในช่วงนี้คนคุยของคุณหรือตัวคุณเองอาจจะแบบอยู่ในช่วงที่อ่ะ helpful นะคะหรือไม่ก็แบบมีแต่คนต้องการที่จะเข้าหาดูสวยดูงามดูเด่นอะไรแบบนี้เนาะใช่ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันเป็นอ่ะอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาก็ได้คนที่อายุน้อยกว่านี้อาจจะเป็นได้ทั้งแฟนเก่าคุณคนคุยเก่าคุณหรือคนคุยของคุณเองก็ได้เนาะ Calling in your soulmate กับ engagement ขึ้นมาเพื่อบอกว่าอ่ะคนคนนี้มันเกิดจากการที่คุณไปมูหรือแบบว่า <laughs> เอ่อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีคนคุยใหม่เคยขอให้คนคนนี้มีการวนกลับมาอะไรแบบนี้ก็ได้เขาเลยการมีวนกลับมาเนาะทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ พิจิกเอ้ยไม่ใช่ ธนู ธนูนะคะตุลแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ พิจิกเฉยเลยอะ่ะ เห็นธนูเป็นพิจิกเฉยเลยโทษค่ะโทษโทษโทษ ป่ะเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่ขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกลางธันวาเนี่ยเป็นอย่างไรเอ่ย ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในช่วงกลางธันวาเนี่ยนะคะไพ่ขึ้นชัดแหละว่าไม่ค่อยได้สนใจกันเลย แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังดีอยู่นะ คือหมอรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ไม่ค่อยได้สนใจกัน แต่คุณกับเขาก็ยังรักกันดี ยังคงมั่นคงต่อกันดีอยู่ เพราะน่าจะรู้รู้กันดีแหละว่านะคะ ว่าช่วงนี้เวลาแบบมันกระชั้นชิดเรื่องงงเรื่องงานต้องมาก่อนเรื่องครอบครัวต้องมาก่อนบางคนอยู่กับครอบครัวมาหากันไม่ได้อะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ไพ่ขึ้นเป็น The Justice ดูเหมือนว่าคุณจำเป็นที่จะต้องแบบตัดสินใจในเรื่องของการกระทำมากๆคุณเองก็ใส่ใจแฟนของคุณกลัวว่าเขาจะงอนแต่จะให้ละเลยเรื่องของงานเรื่องของครอบครัวก็คงเป็นไปไม่ได้ทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงทะในช่วงกลางธันวาเนี่ยนะคะมันมีเรื่องของความสัมพันธ์คนเก่าๆมีการวนๆเวียนๆกลับมาแต่ Justice มันขึ้นชัดเจนแล้วค่ะว่าคนของคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ถ้ามันเป็นกรณีที่มีคนเก่ากลับมาไม่เอาค่ะหนูตัดสินใจแล้วค่ะว่าหนูจะไม่เอาคนคนนี้หนูปล่อยมันหายไปนานแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้มันกลับมาหนูก็คงไม่เอาแล้วอะไรแบบนั้นนะคะทีนี้ถามว่าใน อ่าไม่ใช่คู่ของคุณมีเกณฑ์จะ take action อย่างไรกับคุณบ้างคะไพ่ขึ้นเป็นห้าถ้วยโอเคดูเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเรื่องให้ผิดคำพูดกันเกิดขึ้นเออเขาทำตามที่พูดไม่ได้เขาอาจจะพูดเลยว่าเขาจะมาเขาดาวกับคุณเขาจะมาอยู่กับคุณแต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาทำไม่ได้เสียใจไหมเสียใจเขาเองก็เสียใจคุณเองก็เสียใจโอ้โหแบบตั้งหน้าตั้งตาคาดหวังกันไว้อย่างหนักหน่วงเลยสุดท้ายทำไม่ได้โอ้โหถ้าเขาทำไม่ได้เขาจะรับปากทำไมเนี่ยนะคะเขาเองก็อยากจะทำแหละแต่เขาทำไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นให้มันขึ้นเป็นสิบดาบเขาก็เสียใจคุณเองก็เสียใจเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เออใจเขาใจเราจะดีกว่านะคะอย่าคิดมากเนาะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าอ่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงกลางเอ้ยไม่ใช่ไปจนถึงสิ้นธันวาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเอ่ย ไพ่ขึ้นเป็น Page of Swords ดูเหมือนว่าคุณกับเขาจะมีการวางแผนทำอะไรบางอย่างกันนะคะแต่ว่าทำอะไรในที่นี้ค่อยๆดูกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะ เออมันแบบมันน่าจะเป็น plan ที่วางกันไว้นานแล้วบางคนแบบโอ้โหเราคุยกันมาแล้วนะว่าปีใหม่เราจะไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยจองตั๋วไว้แล้วนู่นนี่แบบอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่นั่นแหละมันไม่มีเกณฑ์ว่าจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะไพ่มันขึ้นเป็นหกไม้ reverse ดูเหมือนว่าคุณอาจจะต้องกินแห้วไปก่อนนะคะทีนี้พอมันต้องกินแห้วแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเก้าดาบหมอคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณอาจจะมีการแบบงอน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 กันเกิดขึ้นแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูร้ายแรงถึงขั้นที่จะเลิกลากันไปเนาะเพราะฉะนั้นก็โอเคถือว่าจบสวยนะคะเอาคำของคุณและเขาในช่วงท้ายธันวาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น Queen of Cup เก้าเหรียญและก็อ่ะสองไม้คุณค่อนข้างที่จะเข้าใจคู่ของคุณมากๆเลยนะว่าแบบเออเขาไม่ได้ว่างหรอกอะไรแบบนี้ก็ปล่อยๆไปคุณพยายามที่จะแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรามากๆนะคะทีนี้ไพ่โฮมขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีเรื่องของครอบครัวเกิดขึ้นหรือแบบเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์เนาะทีนี้หมอขอดู deception หน่อยค่ะทำไมถึงขึ้นล่ะ deception ในที่นี้ขึ้นมาเป็นสี่เออดูเหมือนว่า deception ที่เขาขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบเขา เคยเคยมี feel แบบนี้ไหมแบบว่าความจริงก็ไม่ได้อยากไปหรอกแต่แบบว่าพอต้องพูดเป็นพิธีไว้ก่อนแล้วพอคำตอบมันว่าแบบเออไม่ได้ไปไม่ไม่ได้อยากไปเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยโหดีใจหน้าบานแทบแก้มแทบปริอะไรแบบเนี้ยนะคะ อารมณ์แบบพูดไว้เป็นพิธีไว้ก่อน ถ้าสมมติคุณไปขึ้นมาก็ต้องแบบอ่ะก็ต้องจำใจไป แต่ถ้าคุณไม่ไปก็แบบแกล้งเสียใจไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ trust เนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกว่าอยากให้คุณไว้ใจเขานะ เขาอาจจะแบบมี tricky บ้างอะไรบ้าง แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ได้แก่ มังกร กุมภ์และก็สิงห์นะคะ เนี่ยพอลืมพูดว่ามันมีเรื่องของ The Dog ขึ้นมาด้วย มันมีเรื่องของความซื่อสัตย์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ อืม ทีนี้ป่ะ เราไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากันนะคะ มาค่ะ คนเก่าแฟนเก่าหมอขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงกลางธันวาเป็นอย่างไรเอ่ย คนเก่าแฟนเก่าไพ่ยังขึ้นแบบอือหือยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ดูเหมือนว่ายังมีเรื่องของการคาราคาซัง หรือยังมีการรอคอยที่จะกลับไปเคลียร์อะไรบางอย่างอยู่ แต่ก็รู้ดีแหละกลับมายังไงก็จบไม่สวยกลับมายังไงก็คุยดีกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลือกที่จะยังไม่กลับดีกว่าไพ่มันขึ้นเป็นแบบยังไม่พร้อมหรือยังรู้สึกว่ายังไม่อยากกลับตอนนี้ คุณเองก็ดูพยายามในความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งหรือพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์หรือคิดเอาไว้สูงเลยว่าแบบโอ้โหความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาได้นู่นนี่นั่นแต่พอเอาเข้าจริงแล้วการกระทำอะไรหลาย ๆ อย่างมันทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกลับมาแบบนั้นนะคะ คนของคุณเนี่ยถามว่ามีเกณฑ์จะ take action อะไรกับคุณไหมไพ่ขึ้นเป็น judgment กับเออ Empress reverse เหตุผลหนึ่งที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องของมันมีคนใดคนหนึ่งที่มีคนใหม่ไปแล้ว หรือเริ่มต้นใหม่ไปแล้วด้วยซ้ำคือสถานะไม่โสดแล้วนั่นแหละนะคะ มันเลยทำให้แบบยากมากเลยที่จะกลับไปสานความสัมพันธ์นี้ต่ออีกครั้งหนึ่งอะเนาะงั้นหมอขอดูหน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปจนถึงท้ายธันวาเนี่ยจะเป็นอย่างไรเอ่ย โอ้โห ดูเหมือนว่าต้องทำงานแล้วแหละ อาจจะแบบ work hard work home work from อะไรก็ว่าไปนะคะ โอ้ยทำงานหนักมากเพื่อที่จะลืมใครสักคนนึงให้หายไปจากชีวิตอะไรแบบเนี้ย ไพ่มันขึ้นเป็นเก้าดาบพยายามแล้วพยายามที่จะปล่อย move on หรือไปข้างหน้าแล้ว ไพ่ขึ้นเป็น the world เออปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาแล้วอ่ะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของจัดสรรปันส่วนของเรื่องเวลาแล้วว่าแบบถ้ามันจะกลับมาจริงๆก็ให้แบบเออมันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องกลับหรือแบบเขาอยากให้เรากลับจริงๆก็ค่อยว่ากันไปอะไรแบบนี้มากกว่า แต่จะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองนะให้มันเป็นเรื่องของแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ ทีนี้ถามว่าเอาคำของคุณและเขาในเดือนธันวาเป็นอย่างไรเอ่ยไพ่ขึ้นเป็น Knight Cup กับอืม ดูเหมือนว่าตัวคุณเองเนี่ยหรือตัวเขาอาจจะมีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรกับใครกันเกิดขึ้นอะนะคะ เพราะว่าถามว่าจะได้กลับมาคุยกันไหม The Strength มัน reverse อะน่าจะไม่ได้กลับมาคุยกันเองหรอกน่าจะได้แบบเออไปเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับใครใหม่ๆมากกว่า ทีนี้ past life relationship กับ chemistry ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่จากอดีตชาติของคุณนะนะคะ มันเลยยังตัดกันไม่ขาด มันมีเรื่องของเคมีที่ตรงกันด้วยมันเลยแบบยากที่จะตัดขาด แต่ทีนี้ The Cycle กับ True Love ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันให้มันเป็นเรื่องของความทรงจำเก็บไว้ดีกว่านะคะ อะไรแบบนั้นนะ ทีนี้ราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ เมษ เมถุน และก็ธาตุราศีสิงห์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครบสี่สถานะแล้วไปละ สวัสดีค่ะ